ภาษาไทยมีความซับซ้อนและก็สวยงามในการใช้คำนะครับ แต่ก็มีคำบางคำที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ หากไม่ระมัดระวังในการเลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็นคำที่มีความหมายหลากหลาย หรือคำที่มีความหมายคล้ายคลึงกัน จนทำให้ผู้ฟังหรือตัวผู้พูดเองเกิดความสับสนได้ครับ การเรียนรู้และการทำความเข้าใจคำเหล่านี้จึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้เราสามารถสื่อสารได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพครับ ซึ่งในวันนี้ทางกลุ่มของพวกเราจะมาแสดงสถานการณ์ตัวอย่างการเลือกใช้คำที่ไม่ตรงกับบริบท พร้อมทางเสนอแนะแนวทางในการแก้ไขปัญหา เพื่อให้การสื่อสารนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นและถูกต้องครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
โอเค เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับคาบนี้นะอ่ะปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง พร้อมเรียนกันหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
โอเคสำหรับคาบนี้นะครับก็คือคาบโฮมรูมของเราเนาะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอินเตอร์ของเรานั่นเอง วันหยุดที่ผ่านมาครูเชื่อว่าทุกคนอาจจะไปพักผ่อนกับครอบครัวใช่ไหมลูก
ใช
อาจจะไปเที่ยวไปพักผ่อนใช่ไหมนอกบ้านแล้วใครอยากจะแชร์ประสบการณ์ให้คุณครูฟังบ้างครับว่าไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง
่ค่ะ ใช่
มีประสบการณ์อะไรตื่นเต้นหรือสนุก enjoy กับการไปเที่ยวไหมหนูไปเที่ยวไหนมาลูก
หนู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  หนูไปเที่ยวทะเลมาค่ะคุณครูขา
ครับแล้วเป็นไงบ้างทะเลไปที่ไหน
ไปที่ชลบุรีค่ะบางแสนค่ะ
บางแสนชลบุรีเย้ แล้วไงต่อลูกอะไรต่อ
หนูก็ไปเที่ยวทะเลมาใช่ไหมคะแล้วมันก็สนุกมากหนูไปกับพ่อกับแม่แล้วก็มีน้องสาวด้วยค่ะหนึ่งคนแล้วที่ทะเลอ่ะแดดแรงมากคุณครูก็รู้ใช่ไหมคะว่าทะเลมันแดด
อื ม ค่ะรู้รู้ลูกรู้
ใช่ค่ะแล้วมันก็แดดแรงมากหนูก็เล่นหลายอย่างเลยที่ทะเลอะครูแล้วก่อนที่จะเล่นใช่ไหมแม่หนูอะบังคับให้หนูทากันแดดอะครูทากันแดดอย่างนี้อย่างเงี้ยหนูก็เลยแกล้งๆทาแบบลวกๆไปให้แม่รู้ว่าทาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ ทาแบบลวกๆใช่ไหมลูกคือหนูจะสื่อถึงว่าหนูทาแบบ
ใช่ค่ะ เร็วๆค่ะใช่
เร็วๆอ๋อซึ่งคำว่าลวกๆเนี่ยนะในภาษาไทยอาจจะหมายถึงทำแบบเร่งรีบเนาะใช่หรือทำอย่างขอไปทีอย่างเงี้ยอาจจะเป็นการทำที่ไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่เนาะอาจจะรีบเกินไปเนาะแต่หนูอาจจะลองเปลี่ยนคำเพื่อให้เหมาะสมกับบริบทของหนูได้เนาะเช่น
ต้องเปลี่ยนว่ายังไงอะคะครูขา
หนูอาจจะเปลี่ยนว่าหนูทากันแดดแบบเร่งรีบหรือทาแบบรวดเร็วอาจจะเข้ากับบริบทซะมากกว่า ไหนมีใครไปเที่ยวไหนอีกมาบ้างครับ
หนูค่ะ
หนูไปเที่ยวไหนมาลูก
หนูไปเที่ยวภูเขามา ค่ะครูหนูไปปีนเขา
ภูเขาที่ไหนเราเชียงใหม่ไหมลูก
ที่เมืองเลยค่ะครู
อ๋อที่เมืองเลยอู้ เมืองเลย
ภูกระดึงแน่เลยครู
ภูกระดึงแน่เลย
ใช่ ค่ะครู
ถูกด้วยนะ โอเค
ถูกอีสัก
สนุกไหมลูกสนุกไหมสนุกไหมสนุกเนาะโอเค
สนุกมากค่ะครูขึ้นเขาลากเลือดกว่าจะถึงยอดเขาใช่ค่ะ
ลากเลือด ลากเลือดนี่มันเหมือนกินลาบดิบไหมลูกหรืออ๋อไม่เหมือน
ไม่เหมือนค่ะ ลาก
เอาลากเลือด
ลากเลือด
อ๋อ อ๋องั้นคุณครูขอเพิ่มเติมนะ
ได้ค่ะ
คำว่าลากเลือดในภาษาไทยเนี่ยอาจจะหมายถึงสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวดมากอะไรนะ suffering แบบ
อ๋อ
ทุกข์ทนกับมันใช่ซึ่งหนูอาจจะลองเปลี่ยนคำให้เข้ากับบริบทของหนูได้เนาะหนูอาจจะเปลี่ยนคำว่าขึ้นเขาแบบยากลำบากหรือขึ้นไปแล้วแบบเหนื่อยสุดๆอะไรแบบนี้ใช่
อ๋อ โอเคค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
จะตรงกับบริบทหนูมากกว่าเนาะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคไหนมีใครอีกไหมคะที่จะแชร์ประสบการณ์ที่ไปเที่ยวที่ผ่านมา
หนูค่ะ
เด็กหญิงหนูชื่ออะไรลูก
หนูชื่อก้อยค่ะ
หนูชื่อก้อยน้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
ก้อย
เอออ่ะ
เด็กหญิงอะ
หนูไปเที่ยวที่ไหนมาลูก
หนูไปล่องแพมาค่ะ
ล่องแพ
ที่กาญจนบุรี
แล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเล่าเล่าเล่า
ก็สนุกมากเลยค่ะแต่ว่าน้ำเชี่ยวมากเลยค่ะคุณครู
อ๋อ
แบบ เหมือนเรือเหมือนแพจะล่มแบบตายอย่างเขียดเลยอะค่ะ
ตายยังเขียนเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อครูก็เพิ่งได้ยินเหมือนคำนี้เหมือนกัน ตายอย่างเขียดตายอย่างเขียดเนี่ยในความหมายหนูคือหนูจะสื่อถึงอะไรครับ
มันก็คงจะประมาณแบบ เออ แบบเกือบแย่หรือว่า
อ๋อ
สิ่งที่แบบแย่มากๆแบบไม่ดีอะค่ะ
อ๋อโอเค งั้นคำว่าตายอย่างเขียดเนี่ยในภาษาไทยอาจจะหมายถึงการตายแบบ ไม่จริงจังสักเท่าไหร่เนาะอาจจะเป็นการตายแบบง่ายๆเนาะซึ่งคำว่าตายอย่างเขียดอาจจะเป็นคำที่ฟังดูแล้วไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่เพราะมันพูดถึงเรื่องความตายใช่ไหมลูกใช่ถ้าหนูอยากจะสื่อว่าหนูรู้สึกหวาดเสียวหรือน่ากลัวแบบ อยู่ในใจหนูแบบหวาดเสียวไปล่องแพใช่ไหมหนูอาจจะเปลี่ยนเป็นคำว่าแพเกือบจะคว่ำแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือหนูกลัวจนใจเต้นแรงอะไรแบบนี้ครับซึ่งมันอาจจะทำให้ประโยคที่หนูจะสื่อกับผู้ฟังเนี่ยเข้าใจกันมากขึ้นเนาะโอเค ไหนมีนักเรียนคนต่อไปไหมอ๋อชื่ออะไรลูกชื่ออะไรคะ
หนู ชื่อเปิ้ลค่ะ
ชื่อเปิ้ลน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่อ
เปิ้ลค่ะ
เปิ้ลเป็นชื่อของน้องแล้วท่าของน้องอย่างนี้อย่างไม่ทันครูไม่เป็นไรหนูไปเที่ยวที่ไหนมาลูก
หนูเดินไปขึ้นถ้ำนาคาค่ะ
ฮะแล้วยังไงคะลูก
มา
พูดเสียวด้วยเลยอ่ะ
ไม่ครูมีแต่คน
โอ้ยไม่
ครูมีแต่คนเดินขอหวยอ่ะไม่มีใครเดินเลย9
เออ
กิโลไม่มีใครเดินมีแต่
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะหนูเดินไปกับเพื่อน5
อ่า
คน
โอเค
ครู
อันไหนเธอลองพูดแล้วครูจับมือไว้นะ อ่ะแล้วเป็นไงบ้างลูก
คุณครูมันตก หนูเดินขึ้นถ้ำนาคา
ครับผมอ่ะ
เดินแล้วก็คุยกับเพื่อนไปแล้วทีนี้หนูเหยียบกิ่งไม้ดังเปรี้ยค่ะ
ดังเปรียเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
มัน action ยังไงตอนดังเปรียไหนลองเล่าให้ผมฟังดิ
คือเดินไปก็ดังเปรี้ยหนูนึกว่าหนูจะแย่ค่ะ
เออ หนูจะแย่เลยใช่ไหมลูกโอเคงั้นคุณครูอยากจะบอกว่าคำว่าแย่ในภาษาไทยเนี่ยมันอาจจะใช้กับสถานการณ์ที่มันไม่ดีจริงๆหรือเลวร้ายมากๆเนาะซึ่งในบริบทของหนูที่หนูสื่อเนี่ยแค่หนูตกใจเฉยๆใช่ไหมใช่
ค่ะ ใช่
หนูอาจจะยังไม่ใช้คำว่าแย่ก็ได้นะลูกหนูอาจจะลองเปลี่ยนเป็นคำว่าหนูตกใจกลัวมากหรือคำว่าหนูนึกว่ามันจะมีอะไรที่น่ากลัวตามมาอะไรแบบนี้โอเคไหม
โอเคค่ะ
ใช่มันจะตรงกับบริบทหนูมากกว่าโอเคเนาะมีใครอีกครับที่จะแชร์หนูชื่ออะไรครับลูก
ใบพลูค่ะ
ใบพลู
ใบ
ใบพลู โอเคครูจะเช็คเลยว่าทุกคนสนใจครูหรือเปล่า โอเคใบพลูไปเที่ยวที่ไหนมาลูก
หนูไปเที่ยวตลาดน้ำมาค่ะ
เป็นยังไงบ้างตลาดน้ำมีน้ำเนาะมีน้ำใช่ไหมอ๋อ
ผู้ชายเยอะมากใช่ผู้ชายเยอะมากหนูหัวหมุนเลยไม่รู้จะมองใครใช่
หัวหมุนเลยใช่ไหมลูกหัวหมุนนี่คือหนูจะสื่อถึง
สับสนไม่รู้จะมองใครใช
สับสนอ๋อโอเค่
ค่ะ
อ๋อโอเคคำว่าหัวหมุนเนี่ยในภาษาไทยจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะสื่อถึงว่าหนูยุ่งมากๆยุ่งจนหนูไม่มีเวลาจะทำอะไรเลยเนาะแต่คำว่าหัวหมุนที่หนูไปเดินตลาดแล้วเห็นคนเยอะแบบเนี้ยหนูอาจจะไม่ใช้คำว่าหัวหมุนก็ได้นะลูกหนูอาจจะลองเปลี่ยนคำอื่นที่ให้ตรงกับบริบทของหนูเช่นคำว่าคนเยอะมากจนหนูรู้สึกสับสนมึนหัวไปหมดอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือคนเยอะมากจนเดินไม่สะดวกมาจะเข้ากับบริบทหนูมากกว่าโอเคไหม
โอเค
โอเค
ค่ะ
สำหรับคาบโฮมรูมของเราเนาะเราก็ได้มาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับ weekend วันหยุดของเราใช่ไหมที่เราไปพักผ่อนกับครอบครัวก็
ใช่ ค่ะ
จบลงแค่นี้นะใครมีคำถามอะไรอยากจะถามคุณครูไหมครับก่อนที่เราจะจากกันไปในคาบนี้ ครับผม
คุณครูได้ไปเที่ยวไหมคะ
อ๋อคุณครูยังไม่ได้ไปเลยครับว่าจะไปกับแฟนวันหยุดนี้แหละครับ
อ๋อ
พาแฟนไปเดทนิดหน่อยครับเพราะว่าคนมีความรักครับตอนนี้ใช่ เงินเดือนขึ้นคศ3ได้มีแฟนลงตัวครับชีวิตครู ครับผมอ่ะก่อนจะจากกันไปคุณครูนะครับก็ขอฝากเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับเราทุกคนในฐานะนักเรียนไทยคนหนึ่งเนาะเรื่องการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องแล้วก็ให้ตรงกับบริบทให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อ ความหมายที่เราสื่อไปเนี่ยคนฟังจะได้เข้าใจเรามากยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่าเราต้องอนุรักษ์ภาษาไทยของเรานะครับเพราะว่าภาษาไทยเราเนี่ยเป็นภาษาที่มีความหลากหลายแล้วก็สวยงามในฐานะที่พวกเราเป็น New Generation เป็นคนรุ่นใหม่เราต้องช่วยกันสืบสานและก็อนุรักษ์ให้ภาษาไทยอยู่คู่กับทุก generation สืบไปโอเคไหมลูก
โอเค
โอเคครับสำหรับคาบนี้ไม่มีอะไรแล้วขอบคุณและสวัสดีครั
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย ไปกลับแล้วไปเดทกับแฟน
บ๊ายบายค่ะคุณครูค่ะเจอกันคาบหน้านะคะ
บา ย
กลับดีๆนะคะ